พบกับรายการ Ploenploen Variety เช่นเคยนะคะ วันนี้เพื่อนๆคงจะรู้จัก Pop It นะคะ คือหนูอ่ะ จะทำ Pop It ก็เลย จะทำกลายเป็นอย่างนี้นะคะ คือซึ่ง แบบทำที่ Pop It หนูอยู่ที่คอนโดหนูก็เลยจะมาทำเห็นหนูดูใน YouTube เนาะหนูก็อยากทำมั่งหนูก็เลยเอามาลองทำตอนนี้หนูระบายสีได้ครึ่งทางแล้วมาระบายต่อกันนะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะถ่ายใหม่เนาะ นะโอเค นี่หนูก็ต้องระบาย ระบายให้ทั่วๆแต่อย่าไปโดนในวงกลมนะ หนูโดนไปแล้วนิดนึง จะได้สวยๆเนาะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็ไปลองทำตามได้นะคะ นี่หนูดูมาจากพี่เมจิเนาะ หนูหนู ที่หนูทำอย่างนี้ เพื่อนคิดว่าสวยไหมหนูก็ว่าของตัวเองก็ดูสวยเหมือนกันนะ
มีที่กดกี่อันคะ
สามปุ่ม
มีสามปุ่ม งั้นเพลินๆระบายไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะคะ
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Ploenploen Variety อีกเช่นเคยนะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่น้องเพื่อนๆทำไปที่ระบายสีอยู่นะเมื่อกี้ ตอนนี้หนูกับมาม่าก็ช่วยกันทำจนเสร็จเลยเนี่ย ก็มันเป็น Pop It เนาะหนูลืมใส่ตรงที่มันเป็นผงสีเขียวๆเนาะมันก็เลยกลายเป็นรูปหัวใจสวยไหม เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะจ๊ะ ลองดู อ่าใช้ได้จริง มันจะเป็นเสียง นั่นเป็นเสียงของกอเทนอุ้ยสีแดงใช้ได้จริงอะ โอ้ดังกรึบก็ใช้ได้อยู่นะ สีเหลืองเนี่ยอืม
เพื่อนๆโชว์ดีๆสิคะ
นี่นะคะเอาไว้กดเอาแบบว่าฟินๆเนาะก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นสีม่วง นี่น่ารักไหม แล้วที่เราทำนะคะก็จะมี กาวเนาะ กาวเป็นกาวน้ำหรือว่ากาวแห้งก็ได้เนาะ แล้วก็มีสกอตเทป สกอตเทปเอาไว้ติดเนี่ยค่ะ เป็นสกอตเทปใสเนาะจะได้มองไม่เห็นนี่มองไม่เห็นเลยไม่เป็นเด็ก
แล้วก็กระดาษสีไม่พูดเลย
แล้วก็กระดาษกระดาษสีเนาะกระดาษสีใช่ไหม
กระดาษแข็ง
กระดาษแข็งนี่พอหนูพอหนูจับแล้วมันจะแข็ง
เอาไว้รอง
แข็งมาก
ค่ะ
แล้วก็
แล้วมีอะไรอีกคะ
น่าจะม
แล้วก็มีฝา
ี เป็นเป็นฝาขวดน้ำหรือว่าเหรียญก็ได้นะคะ
ฝาขวดน้ำ เอามาทำอะไรคะ
เอามาวงกลม
เอามาเป็นตัวแบบ
ใช่แล้วก็เอายางลบแล้วก็ดินสอมาด้วยเผื่อเผื่อเราจะทำผิดอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็เอามาวาดรูป
ใช่เอามาวงกลมเนาะ
ทีนี้เพื่อนๆทำรูปอื่นได้ไหมคะ
ได
ถ้าไม่ทำรูป้หัวใจทำรูปอื่นได้ไหม
ทำรูปหัวใจทำรูปสตรอเบอรี่ทำรูปองุ่นรูปกล้วยรูปอะโว คาโดอะไรก็ได้นะคะ ถ้าที่เพื่อนๆอยากทำเลยนะ น่ารักมากเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวรอไปทำกันดูนะ